LannaAPIN Chanel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดทุกคลิปนะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่ในคลิปเปิดสุ่มนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเปิด วัสดุนะคะ จาก Pop Mart นะคะ แล้วก็ลาบูบูนะคะ จะเห็นกล่องบุบนิดนึงก็ ไม่รู้นะคะว่าเป็นเพราะอะไรแต่กล่องคือน่ารักมาก นะคะเขาจะมาเขียนว่า Pop Mart ตรงนี้นะคะ นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบ นี่ลาบูบูก็แต่แขนน้องน่าจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันนะ อ่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันเลยว่าเรานะคะได้ตัวอะไร บอกเลยนะคะพัสดุเป็นสิ่งอะไรที่แกะยากที่สุด แต่ว่าก็ไม่ใช่เฉพาะ บางอันนะคะบางอันก็แกะง่ายง่าย บางอันก็แกะยากยาก
ตัดทางนี้ด้วยสิคะมันจะ
จริงค่ะ
ได้ไหมคะน่าจะเปิดได้แล้ว ได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง
โอ้โห
เยอะไหมคะ มีกี่กล่องไหน มันมีกี่กล่องคะ
5 กล่องค่ะ
ไหนเอาออกมาสิคะ หนึ่งคืออะไรอันนี้เรากดมาจากอะไรนะคะเว็บอะไรเว็บ Pop Mart Pop Mart
บับ น้องแมวค่ะ
มีอะไรอีก
น้องสกาวเพดาส่วนใหญ่จะเป็นสกาวเพดานะคะ
อันนี้คือ
สกาวเพดาค่ะ
สไลเดอร์เหมือนกัน
เหลือแต่สเปนมอล
อ๋อ
ลี่
เป็นมอลลี่เลดี้มอลลี่
เลดี้มอลลี่ นี่สังเกตว่า
เป็นกล่องเขาใส่กล่องลาบูบูมาให้แต่เรากดลาบูบูไม่ทันนะคะ
ใช่ค่ะกดไม่ทันจริงๆ
ค่ะเราจะเริ่มต้นจากอันไหนก่อนดี
สกาวดาตัวดีก่อนเลย
อันนี้ รุ่นอะไรคะเนี่ย
เรียกว่านักรบแล้วกัน
<laughs> นักรบ
รุ่นต้นไม้อะต้นไม้ไม่ใช่กล่องนี้เป็นต้นไม้ออกมานี่ฮาเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
ไม่อยากได้ต้นไม้อะ
<laughs> แกะเลยค่ะ
แกะเลยหรอ
เดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะคะ
ก็จริงนะ ดูมี prop เหรอ แต่ว่าคงไม่ใช่
พึบๆเลยนะ
โอ้อยากดูการ์ดอ่ะ
ตื่นเต้นนะ จะซ้ำหรือเปล่าคะคอนี้เราได้มากี่ตัวแล้ว
ไม่มี prop
เหมือนจะหลายตัวแล้ว
4-5 ตัวค่ะ
เอาเลยค่ะ
เมื่อกี้ขยับริวไปลงแล้วนะ นี่คืออะไรอ่ะ
ไหนดูสิคะ
น้องเหมือนอะไรอยู่
เปิดเลย อ้าว ลากไม้
แต่ตัวจริงน่ารักนะสีมันไม่ใช่สีแบบ
มี prop ไหมคะ
ไม่มีพออะไรเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักสีออก
ตัวจริงน่ารัก
เป็นสีแบบสีเทาไหมคะสีอะไรอ่ะอุ้ยน่ารัก
หินค่ะ
น่ารักน่ารักมันเป็นเหมือน
เดอะ โรส
มันเป็นเหมือนอะไรนี่สีเอ้ยสีมันเป็นเหมือน
มีดอกไม้อยู่ดอกนึง
metallic เลยค่ะ
เราคือหินค่ะ
โอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักน่ารัก
หิน น้องคือไม้น้องคือหิน
ค่ะ เอาเลยค่ะ
สังเกตที่เท้าน้อง
ค่ะ อ๋อเป็นไม
เป็นไม้สีออก้จากเมทัลลิกนะคะหน้าน้อง
้เป็นขอนไม ค่ะ
ผ่านไปตัวแรกใครชอบน้องบ้างคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ
สกาเพนด้าตัวต่อไปเลย
สกาบาร่าตัวไหนคะมีคอเดียวกันแล้วก็
เอาคอเดียวกันมาก่อนดีกว่าค่ะอุ้ย
อู้ ยลนอย่าล้มโอเค
ล้ม
ตัวนี้แน่นแปลกๆนะ ตัวนี้แน่นแปลกๆดี
เราจะซ้ำไหมคะ แต่ตัวนี้สวยนะแม่ชอบ น่ารักดี เอาเลยค่ะ
อันนี้เราจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะคะเราอาจจะ
พับเลยนะ
ต้องเดี๋ยวแน่นมากค่ะ
secret หรือเปล่าคะหรือเป็นตัวซ้ำ
แน่นอะทำไมแน่นจัง เราไม่ยอมออกจากกล่องขาดเลย บางทีป๊อปมาดแบบชอบ แกล้งเรานะคะ
เขาบอกว่าถ้าแกะยากจะเป็น secret
แกะยากมาหายตัวไม่ใช่สีแค่สักตัวเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อึ๊บมีพอป่ะ มีพอป่ะ แล้วตัวนี้มันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลย ขออนุญาต โอเคกล่องยับเยินมาก ใหญ่ ใหญ่มาก นะ ใหญ่แต่โอ้ย โอ้ยใหญ่มาก
ว้ายน่ารักโอ้ยสวยจังเลยโอ้ยตัวนี้น่ารัก อุ้ยข้างหลังเป็น
สำหรับตากล้องคือ
ลานนะข้างหลังเป็นน้ำเหรอคะ
เป็นน้ำค่ะเป็นเหมือนใส่
โอ้สวย
โอ้ พร้อมน้องยิ่งใหญ่อลังการมาก
โอ้สวย
น้องมีคำอธิบายอะไรมาเยอะแยะยุ่ย
อันนี้คืออะไรคะหน้ากากหรือว่า
เป็นเหมือนคล้ายๆกับ เราให้เสียบตรงไหน อ๋อข้างใต้ ฮะ
เป็นแม่เหล็กหรือเปล่าคะ หรือให้วางเฉยๆหรือเปล่า
จะให้วางนะคะ นี่นะจะให้วางแบบนี้ไหม ใช่ค่ะขออนุญาตแบบนี้ ถือว่าวางข้างนี้หรือว่า
อาจจะให้วางทับหรือเปล่าเวลาวางแล้วก็ทับแล้วก็จะปิดหน้าเป็นฉาก
น้องให้วางข้าง
นี่จะเป็นอย่างนี้
ใต้ค่ะ จริงๆน้องให้วางข้างใต้แต่ว่ามันไม่มีตัวล็อกค่ะ
เวลาเราตั้งก็จะวางแล้วนะเอามือมาสิคะเอามือมาแล้วก็จะวาง
ทับไปแบบนี้มันก็จะไม่หล่น
อย่างนี้เราก็จะปิดหน้าอย่างนี้นะคะโอ้ น่ารักอย่างนี้นะคะ
ข้างหลังน้องน่ารักมากอ่ะชอบเลย
แต่เราไม่ใส่ฉากก็ดีนะคะน้องหน้าสวยไหนดูสิคะ
ใช่ค่ะไม่ใส่ฉากทิ้งฉากค่ะ
โอ้ ยน่ารัก อันนี้การ์ดเหรอคะอ๋อสวย
น่ารักที่สุดแล้วตัวเนี้ย ขออนุญาตไม่ใส่ฉากนะคะ ต่อไปแกะตัวอะไรดีคะ
ต่อไป
แมว
แมว
แมวจริงไหมอ่ะ
อันนี้คือแมวอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้สิขอ
เอาเลยค่ะ อันนี้ก็ของป๊อป
ไม่อยากเอาอ่ะ
ของ popmart เหมือนกันน่ารักลองเปิดดูเลยค่ะ
กลัว น่ากลัวค่ะ เอ้ยอาจา ถ้ากล่องนี้แกะยากอีกนะคะก็คือหล่นแล้วอ่ะ เริ่มแรกแล้วก็หล่นเลยไม่เป็นไร น้องไม่ โอ้ การ์ดออกมาแล้วแต่ดีนะคะหยุดไม่ทัน ใช่ ใหญ่มาก
มี prop ไหมคะ อันนี้มันคือตัวอะไรคะเนี่ย
เป็นแมวค่ะ
โยกิเขาเรียกโยกิ แกะเลยค่ะ
ดวงวันนี้ถูกกับสีนี้จริงๆเลย
สวยไหมคะไหนดูซิเราไม่เคยได้ตัวนี้มาเลยอ๋อ น่ารักดีข้างหลังเป็นอะไรคะเนี่ย
ตึกค่ะ
อ๋อ
สูงเท่าตึกเลย
เหมือนเป็นพีระมิดหรือเปล่าเรียกอะไร
เขาเรียกว่าหอไอเฟลหรือว่าเป็นประภาคารหรือเปล่า
อ๋อ ไอ้น่ารัก
มีคอกด้วย
ครับคืออะไรคะเนี่ย
แต่ว่าน้องเป็นกังหันลม
อ๋อน่ารักดี
กังหันลมชัวร์
ไหนดูสิคะโอ้น่ารักตัวนี้ก็น่ารักดีนะ
น่ารักจริงกังหันลมชัวร์ๆกังหันลม
น่ารักดี โอ้น่ารักน่ารัก ค่ะ
นี่การ์ดน้อง
โอ้ยน่ารัก
ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปเลยค่ะ
เบบี้พอลลี่หรือสกาไปได้ดีค่ะ
เอาอะไรดีคะ แล้วแต่
สกาไปได้ละกัน
เอาเลยค่ะอันนี้เป็นคออลิส
วันเดอร์แลนด์หรือเปล่า
ใช่ วันเดอร์แลนด์คอวันเดอร์แลนด์เราได้มากี่ตัว
พอแล้ว Everyday Wonderland ค่ะ
เนี่ย
Everyday
เอาเลยค่ะ เราได้ตัวไหนมาบ้างแล้ว
อย่าซ้ำ
เราได้ตัวไหนมาบ้างแล้วคะ
อลิส
อลิส
แมว
อืม
แล้วก็ตัวนี้ อ่ะหนึ่งสองแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แค่นี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะลองดู
วันนี้หวังว่ากล้อง secret ด้วยแล้วกล้องคือ secret ด้วย ดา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  ดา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  ดา อุ้ยมีพอบแล้วอ่ะเห็นพอบแล้วอ่ะ ไม่อยากได้ตัวนี้แต่มาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า ถุงน้องน่ารักอ่ะชอบถุงน้องคอนี้มาก
ว้าย น่ารัก เอสกาแพนด้าน่ารัก โอ้ยังไงคะเนี่ยพ็อปคืออะไร
โอ้ยน้องหิ้วหัวใจ
อ๋อ
มาค่ะขออนุญาตติดฐานน้องจะได้ ยืนได้ยาก
อ๋อมีฐานด้วย
ฐานน้องสิ หัวใจ
หัวใจ
ติดผิดเหรอ อ๋อติดผิด ตั้งได้แล้ว นี่ว่าใช่
หัวใจอ่ะ
ไม่อ้อมอก
ไหนคะ โอ้ น่ารัก
โอ้ยคนต้องใช้ความ
ต้องวางไว้แล้วก็เสียบ
วางแล้วก็ เสียบ กดเก็บประมาณนี้ ขอจะไม่ยกน้องขึ้นมานะคะ
โอ้น่ารัก ตัวต่อไปเลยค่ะ
Baby Molly
เป็นพี่มอลลี่
คือขอเดี๋ยวอยากได้มากเลยค่ะ น่ารักมาก เขาบอกว่าตัวแรกก็คือ Secret หรือเปล่าใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ Secret
ไม่ใช่ ตัวหน้ากล่องคือตัวมงกุฎ
มาแกะกันเลย เปิดให้ได้อุ๊ยวันนี้อยากได้สีม่วงจัง เนี่ยอยากได้น้อง คนไหนอยากได้น้องคนนี้ สามแถวล่างทั้งหมดเลย อยากได้แถวบนอยากได้ก็อยากได้สีเขียว แต่วันนี้อยากได้สีม่วง อยากได้สีม่วง แต่ไม่รู้ว่าเราคนนี้คือใครละกัน การหนามาก การน้องหนามากคนนี้อะ อุ้ยถูกอะน่ารัก ใจละลายเลยอ่ะ
อืม
โอ้น่ารักแบบใจละลายเลยอ่ะทุกคนน่ารักมาก โอ้ย โอ้ใจละลายเลยอ่ะเห็นถุงโตเขาเดียวแล้วแบบ มี energy น่าจะเปิดตั้งแต่ตัวแล้ว
ถึงเลยค่ะ
โอ้ยน้องคนนี้เลยอ่ะ
อ๋อตาเขียวมาเลย
ตรงสเปคเจ๊เด็ก
อ๋อ
เฮ้ยการเราจะเป็นพวกแบบกระดาษแบบนี้รอยปะกระดาษอะไรพวกนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่การ์ดพิเศษหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ เฮ้ยมันสวยยังไงอ่ะ ฮะ โอ้ ปวดหัวกับผมวาดอ่ะ ดูนะถุงหายไปตัวหนึ่ง อยู่นอกถุงค่ะและถุงคือไม่ขาดอะไรเลย ฉันปวดหัวเพราะว่าทำอะไรมาให้ฉัน
อันนี้คือเบบี้มอลลี่ทำอะไรคะเนี่ย
แกะกล่องสุ่มแล้วได้ตัวเองค่ะ
<laughs> อ๋อแกะกล่องสุ่มแล้วได้ตัวเอง
วิลาผิวน้องคือแบบ energy น่ารักมาก แต่ตอนนี้คือปวดหัวกับมัน
อ๋อแกะกล่องจุ่มแล้วได้ตัวเอง
นี่
ไหนดูสิคะ
กล่องก็จะประมาณนี้ หรือถ้าเคยอยากจะแบบ
อืม
energy เยอะก็แบบดึงออกมาแล้วเข้ากล่องใหม่ แล้วก็แกะ เนี่ยทุกคนบางคนเขาจะมี energy แบบเอ้ยแกะมาได้ไปดี นี่แล้วก็แบบ ไอ้เสียบเสียบเสียบไว้ที่มือ คน energy เยอะนี่แล้วกล่องเป็นเบบี้มอลลี่
อ๋อไหนสิคะ วางสิคะไหนเกาะ โอ้ย แกะกล่องจุ่มได้ตัวเอ
ตัวเอง
ง
เหมือนไม่ชอบตัวเอง
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือแกะกล่องจุ่มแล้วหนูก็คือไม่พอใจสุด
น่ารัก อ่าเดี๋ยวนะลองเรียงดูสิคะว่าวันนี้ได้กี่ตัวเรียงเลย
เยอะมากเลยค่ะ ไม่คิดทิ้งการ์ดตัวไหนดี หนึ่งสองสาม โอ้ไม่ได้ทิ้งการ์ด
อ่าแล้วนะเรียง อืม
ตัวแรกที่เราแกะ
เรียงอย่างนี้เรียงเป็นแถวนี้เรียง บัง นี่
โอ้ยน้องเบบี้มอลลี่จะมีปัญหาสุดนะคะ ถ้าเกิดใครชอบน้องๆทั้งหมดเนี้ยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้เราทำคลิปเปิดสุ่มต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย